ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Infinix Note สามสิบ ครับ เป็นตัวที่รองรับ สี่จี นะครับเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว Note สามสิบ Series นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นตัว Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ราคาจะขายเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับผมก็ถือได้ว่าโอ้โหราคาเนี่ยโคตรคุ้มเลยนะเมื่อเทียบกับสเปคที่ได้มานะครับ ในครั้งนี้ผมจะนำเขามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม ROV และที่สำคัญครับ ตัวกล่องเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Infinix ROV ครับผมเป็นตัวละครจากตัวเกม ROV นั่นเองครับ ต้องบอกว่า packaging ทำออกมาได้สวยมากๆครับผมมาเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed เป็นโปรรายเดือนจากค่ายใบพัดสีฟ้านะครับ โปรนี้ผมใช้มาสักพักใหญ่ๆละหลายปีแล้วนะครับ ก็เลยยังได้แบบใช้โปรเดิมอยู่เนาะ ก็ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาที่ตั้งค่าการแสดงผลและก็ความสว่างครับ ให้เพื่อนๆเลือกมาที่อัตรา refresh rate หน้าจอก็จะมีแบบ สี่ step ให้เลือกนะครับ อัตโนมัติ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ผมเลือกไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ก็จะเล่นผ่านตัว X Arena นะครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูคะแนน AnTuTu ของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับตัว ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Mediatek Helio จี เก้าสิบเก้า ครับ เป็นชิป หก นาโนเมตร ซี พี ยู เป็นตัวแรงครับเพื่อนๆ ก็ test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วได้ในระดับ สี่แสน เลยนะครับผม เนี่ยประมาณนี้เลยเนาะ มา มาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบปล่อยบอทหรือว่าใครที่ชอบเล่นเกมแบบนานๆนะครับผม เขามีฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคอเกมเลย อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกัน เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ การชาร์จแบบบายพาสครับ การชาร์จแบบบายพาสคืออะไร ก็คือถ้ากระแสไฟ เอ้ย ถ้าตัวแบตเตอรี่ของเรานะครับเพื่อนๆ มันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราเลือกนะครับ ไอตัวกระแสไฟเนี่ยเวลาเราชาร์จปุ๊บ ปกติมันจะเข้าไปที่ตัวแบตแล้วค่อยไปที่เมนบอร์ดใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยกระแสไฟเขาจะตรงไปที่เมนบอร์ดเลย ดังนั้นตัวแบตเนี่ยก็จะแบบเฮ้ยไม่ทำให้แบตมันเสื่อมเร็ว แล้วก็ในเรื่องตัวอุณหภูมิเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับผม เขาก็จะลดอุณหภูมิให้เนาะ นี่คือฟีเจอร์ที่เหมาะกับคอเกมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มาเรามาลุยกันครับผม ROV ขออนุญาตเริ่มเกมครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วก็เหมาะต่อการถือเล่นเกมมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับหน้าจอใหญ่สะใจ control เกมตรงนี้เนาะ นิ้วเราอยู่ตรงนี้ เรามีพื้นที่แสดงคอนเทนต์ตรงกลางเนี่ยเยอะนะครับ เพราะว่าได้ไซส์หน้าจอมาใหญ่ ความละเอียดของตัวจอเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ เป็นจอ IPS LTPS นะครับผม แต่ว่าการแสดงผลก็แน่นอนครับ มีความเนียนตา มีความสบายตา แต่ว่ายังไม่ทิ้งความสดของตัวสีสันนะครับ แสดงผลออกมาได้สวยมากครับผม มีโหมดถนอมสายตาด้วย และที่สำคัญมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะ มาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ซี พี ยู ก็ Mediatek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นชิป หก นาโนเมตร ภาพ เอช ดี ตอนนี้เปิดสูงมากได้นะครับ การแสดงผลยังไม่สามารถที่จะดันไปสูงมากได้เนาะ Particle ปรับสูงมากได้นะครับ สนามรบก็มี หกสิบ เอฟ พี เอส เปิดได้นะครับเพื่อนๆ ผมขออนุญาตปรับกราฟิกแบบนี้แล้วกันนะครับผม ก็ปรับแบบนี้เลยเนาะ มา มาลุยกันครับ มาลุยกันมาลุยกัน มาดูว่าเลือกตัวละครเนี่ยจะทันเขาไหมนะครับ ลำโพงเสียงกระหึ่มครับ เป็นลำโพงคู่อ่าจูนโดย JBL นะครับเพื่อนๆ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม จับคู่จับคู่การแข่งขันสิบปุ๊บอ่าเลือกตัวละครอ่าโอเค พอได้สูสีกับเขาอยู่นะ ก็ถือว่าเกิดเร็วนะครับผม ดูวิดีโอ skin สิ โอเคครับผมนี่เนียน smooth ก็โอเคครับ ในเรื่องตัววิดีโอ skin ก็วิดีโอสวยดีเนียนดีนะครับเพื่อนๆนี่หมุนติ้วๆเลยดูซานิสผม
ของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
นี่โคตรเท่อะบอกเลยเท่มากครับ นี่คือ feeling ในการ touch สัมผัสนะครับเพื่อนๆ โอเคเนาะโอเคนะ เลือกตัวละครก็ทันเขาอยู่ การแสดงผลการดึงวิดีโอ skin ก็มารวดเร็วดีครับ เพราะว่า CPU เป็นตัวแรง เขามาพร้อมกับตัวแรมแปดกิกนะครับเพื่อนๆ แรมจริงแปดกิกแล้วก็ฟีเจอร์แรมเสริมก็มีมาให้ใช้งานนะครับ สามารถที่จะบวกได้สูงสุดอยู่ที่แปดกิกเลยแปดบวกแปดเป็นสิบหกกิกเลยนะครับ หน่วยความจำก็อย่างที่ผมพูดไปครับ มี สอง ความจุให้เลือกนะ แปดร้อยยี่สิบแปด ราคาเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ใครที่ซื้อทันในช่วงโปรเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห ดีใจมากๆด้วยนะครับ เพราะว่าได้ราคาลดลงมาอีกเนาะ แล้วก็ตัว แปด สองร้อยห้าสิบหก กิกราคา หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม ก็เพิ่มตังมาอีกประมาณ หกร้อย บาท ก็จะได้หน่วยความจำมาเท่าตัวเลย ใครที่งบไม่จำกัดเนี่ยผมก็แนะนำให้เพิ่มแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนใครที่แบบเอ้ยเอาแค่เริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็เพียงพอแล้วเนาะ แล้วก็กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าเจาะรูตำแหน่งที่ผมชอบที่สุดแล้วล่ะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้าน กล้องหลังเป็นกล้องหลัง สาม เลนส์ มีความละเอียดหลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านครับผม แล้วก็เขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้เนี่ยเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่ผมใช้งานมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันอึดนะ อึดใช้ได้เลยนะครับ ด้วยในเรื่องตัวชิปของเขาด้วยเลยเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวนี้เนี่ยตัวชิปเขาเป็นชิป หก นาโนเมตร แต่ว่าหน้าจอเนี่ยเขาก็จะได้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วการจัดการพลังงานการกินไฟเนี่ยก็ถือว่าประหยัดแบตพอสมควรเลยนะครับ และยังไม่พอครับเพื่อนๆ มาพร้อมกับชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยชาร์จแป๊บเดียวเนาะ ก็ได้แบตเตอรี่กลับมาเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ลำโพงอย่างที่ผมพูดไปครับ เป็นลำโพงคู่เสียงรายละเอียดครบมีมิติครับผม เพราะว่าเขาจูนโดย JBL นะครับ เรื่องลำโพงเป็นของ JBL เนาะ ก็ถือว่าโอเคมากๆครับเพื่อนๆ แล้วก็การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็รองรับทั้งตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ จับสัญญาณก็ได้โอเคดี ส่วนการเชื่อมต่อก็แน่นอนครับ การใส่ซิมเนี่ยก็รองรับแค่ สี่จี เนาะ เพราะว่าเขามีวางจำหน่าย สอง รุ่นตัว สี่จี ตัว ห้าจี นะครับ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เป็น Android สิบสาม ครับผม ก็เวอร์ชันล่าสุดแล้วล่ะ นี่คือ feeling ในช่วงที่เราฟาร์มนะครับ ping ก็ เขียวดี frame rate ห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่คือ feeling ที่เราฟาร์มอยู่นะครับผม
สังเกตศัตรูให้ดีๆ
touch ดี กราฟิกสวย
ตามข้ามาเลย
เอาอุ้ยอุ้ยเขาเขาชุลมุนกันเขาชุลมุนกันทันไหมทันไหมอือไปช่วยเพื่อนไม่ทันเลย เนี่ยโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั๊มเวลก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะตัดกลับมาในช่วงชุลมุนนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เล่นมาได้ประมาณเก้านาทีเกือบจะสิบนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆอยู่ในช่วงแบบปลายๆเนาะช่วงชุลมุนครับผมนี่เป็นไงล่ะ ต้องบอกว่า feeling ในการเล่นก็คือทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับเพื่อนๆมามาผมลุยสองเลยนะ มา นี่นี่โหตัวนั้นหลุดไป
เท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ก็คือแบบเล่นได้ดีมากครับความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดี feeling ในการเล่นการ touch อะไรต่างๆทำออกมาได้ดีมากๆครับ frame rate นิ่งๆครับห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ดประมาณนี้ครับผม คือเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับใครที่จะซื้อตัว Infinix Note สามสิบ ที่เป็นตัวเริ่มต้นตัวรองรับ สี่จี เนี่ยมาเล่นเกม ROV เนี่ยก็คือแบบโอ้โหเล่นได้สบายมากครับมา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  มามามา มาสิมาสิมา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  มาโอ้ยไม่รอดครับผมโดนไอ้นั่นยิง เนี่ยครับเพื่อนๆคือเล่นได้มันมากช่วงชุลมุนช่วงออะไรต่างๆเนี่ยก็คือทำออกมาได้ดีเนาะ frame rate ของเขาก็อยู่ห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ดวิ่งประมาณนี้ครับเห็นไหมมี drop ขึ้น drop ลงอยู่แค่นี้ครับเพื่อนๆ คือทำออกมาได้ดีจริงๆครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาจบเกมกันครับผมก็อยู่ในช่วงปลายเกมแล้วไม่รู้จะจบได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะพาไปจบบอกได้เลยว่า ตีกินตีกินอย่างเดียวเลยครับผม เราเก่งแล้ว ไม่หรอกเราออกของทันใช่ไหมเรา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 ไอเนี่ยฟาร์มได้กว่าเกิดนะ มามาไปไหนไปไหนเอ อย่ายิ้มให้พี่นะพี่เนี่ยโหดบอกเลย อ่าโอเคเราไป เอาป้อมดีกว่านะ อ่าแตกครับผม มาสิมาสิไปไหน ตีรอเลยแหละ ไปจบเกมดีกว่าเรา มา มาเอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เห็นไหมครับบอกแล้วเรียบร้อย ว้าวเอฟเฟกต์สวยภาพสวยมากครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Infinix Note สามสิบ ที่เป็นตัวเริ่มต้นตัวที่รองรับ สี่จี นะครับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะสำหรับตัว Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับเล่นเกม ROV โอ้โหทำออกมาได้ดีมากครับเด่นเล่มมันมากๆครับความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับตัว frame rate นิ่งๆ ห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด ครับเพื่อนๆการจับสัญญาณก็เขียวตลอดอยู่เนาะก็โดยรวมแล้วคือดีมากๆครับผมสิ่งที่ผมชอบนะชอบก็คือความร้อนของเขาเนี่ยคุมได้ดีจริงๆครับก็โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ